จริงๆอ่ะถ้าแผนปัจจุบันเขาจะฉีดยาคุมนะคะให้มันฝ่อแล้วก็เมนมันจะไม่ไหลพอเมนมันไม่ไหลแล้วปุ๊บอะเมนมันจะไม่ออกพอเมนไม่ออกแล้วปุ๊บโอกาสที่เมนเก่ามันจะสะสมเกกลายเป็นก้อนเนื้องอกมันจะไม่มีนะคะก็ก็ฉีดยาแต่ว่าถามว่ามันมีผลเสียอะไรไหมส่วนมากนะคะถ้าฉีดยาคุมเยอะๆตัวมันจะร้อนค่ะแล้วก็จะเป็นฝ้าเนาะเหมือนมันไม่ได้ถ่ายเลือดเลือดเสียออกเป็นฝ้าหรือผมร่วงผมบางผมกรอบผมผมแตกปลายนะคะผิวแห้งตัวแห้งเล็บเล็บแห้งอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าสมมุติว่านะคะบริจาคเลือดมันก็มีโอกาสถ่ายเลือดเสียได้เช่นกันก็ไม่มีปัญหาค่ะแต่ถ้าถ้ารู้สึกว่าพอใจในตัวเองที่ฉีดยาแล้วรู้สึกดีไม่ได้ร้อนบูบวาบเหงื่อไม่ได้ออกเยอะหรือว่าใจสั่นหรือว่านอนไม่หลับก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าถ้าถามว่าโอกาสมันขึ้นมาไหมมีโอกาสค่ะจากอาหารที่เรากินเนาะถ้ากินแบบอะไรที่หวานๆเยอะๆหรือว่ากินของหมักดองของแสลงอะค่ะมันจะทำให้ลดมดลูกเรามีปัญหามันโอกาสกลับมาใหม่ก็กลับได้นะคะะตามนี้